ช่วงนี้ก็ไม่ทำอะไร
ไฟแรงไปหน่อย
เข้าแต่ครัว
ใส่น้ำมันมะกอกก่อนนะจ๊ะ ใส่กระเทียมลงไป มันเป็นมังสวิรัติ เจียวให้หอมสักนิดนึง สีเริ่มสวยแล้วเราก็จะใส่ไข่ลงไป เติมไฟขึ้น
มิน่าเขาถึงตุนไข่กัน
พอทำอะไรไม่เป็นนอกจากทอดไข่
ไม่ได้ทำอะไรมากไปเกินกว่า ทอดไข่ ไข่เจียว ไข่ทอด ข้าวผัดไข่
มันเป็นเมนูง่ายที่สุดแล้ว เราก็จะใส่ข้าวลงไป ข้าวน้อยไปปะเนี่ย
ยุคยุคนี้ต้องกินประหยัด ใส่หน้ากากจนจะผอมอยู่แล้วเพราะไม่ได้กินอะไรใส่แต่หน้ากากอยู่
จะใส่ผงปรุงรสเล็กน้อย ใส่เกลือลงไป แล้วก็จะเป็นน้ำตาล สีข้าวผัดไม่สวย แล้วก็ นิดหน่อย
สีสันเริ่มดีขึ้น นี่แกผัดข้าวเรียงเม็ดจริงๆนะเนี่ย เรียงจากอยุธยายันสุไหงโกลกเลย
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะข้าวผัด ไข่มังสวิรัติ สาธิตการทำด้วยเรียวอัคเดชจ้ะจากเพจเจและมังสวิรัติbyเรียว